มีคนเต้นค่ะ มีคนเต้น
ไม่ค่ะหนู
อะไร
จิโกะเขาเห็นนะฟูจิโกะเขาเห็น
ไม่ได้ไป
มันเอาอีกแล้ว
อย่าพึ่งแบบนึง
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
ชอบผมชอบเพลงนี้
มา
ฟัน
เปิดโรงแรมไหมล่ะอย่างนี้
จริงเลยค่ะเฟีย
ไอเราอ่ะ
เปิดโรงแรม
ไอเราก็ไม่ใช่ย่อย
เฮ้ย
อะไรเขาเรียกว่า
ทำไมไม่ยอมให้นอนที่ห้องหรือ
ต้องรู้จักคำว่าอิสเรียลก่อนอันดับแรก
เราไปนั่งดูว่าตัวเดียวนั่งสองคนได้ไหม
เออ
ไม่ได้เดี๋ยวเวลาทำงานแล้วเอ้ยทำงานวะไม่ใช่ทำไหมเนี่ย
คบกับพี่เก้าอี้ไม่ต้อง
เก้าอี้ไม่ต้องแล้วตอนนี้
เห็นนั่งซบกันอย่างเดียวเลย
อย่าว่าแต่เก้าอี้ไม่ต้องแล้วตอนนี้กูก็ไม่
ทำไมตัวเองพูดจาแบบเนี้ยเขางอนนะ จะให้กูพูดว่าไงอะแล้วก็เย็นเนี้ยกลับไปรีบจัดเลยนะ
เฮ้ยจัดเลยเหรอ ต่อหน้าเพื่อนพูดแบบนี้เลยเหรอ งั้นเดี๋ยวคืนนี้อาบน้ำด้วยกันเลยแล้วกันเนาะ
กูหมายถึงจัดห้อง
ตัวเองมาให้ความหวังเขาแบบนี้ได้ยังไง ใจร้าย
ซักถุงเท้าด้วย ซักเสร็จแล้วค่อยเล่นเกม
เล่นเกม กี่เกมดีอะเดี๋ยวนี้เขายิงเก่งแล้วนะ
อะไร รักใคร
มึงไง มึงเลยคนเดียวเลย แต่มึงเลย
ไม่ดีใจเหรอ
กินน้ำผึ้งกับ
ทำไมอะ
น่ากลัว
น่ากลัวกูกูเหรอ
คำถามหนึ่ง
ถามมา
อยากกินกิมจิ หรือว่าอยากกินกันจิเฮ้ย
ตอนนี้ต้องกิมจิเพราะเราอยู่ในช่วงการทำงาน
เพราะหลังจากนี้อ่ะ
I love you.
We walked through the door before you came it was
ใช่เหรอเฮ้ย
เฮ้ยหอมมาก
อ้าวทำไมไม่รู้ว่าใหม่
สักคำว่าเธอทำได้อย่างไร เพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอ ที่จริงแล้วตั้งแต่ที่เรานั้นแรกเจอ ไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย
เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย เพียงฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมี แค่รักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ ว่าเป็นได้ยังไง
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ จะเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กล เป็นวันที่มีความหมาย ไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้ไม่นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
Mr. B on the mix.
ใจประจงประใจมาอู้จะอี
บ้านคุณอยู่ที่ไหนจะ ว่างก็จะรีบไปต่อให้ไกล
ในวันแรกฉันก็ใจอ่อน
เป็นเวลาดีงามที่ได้เจอเธอ
ก็ไม่รู้ว่าลมไหนพัดเธอผ่านไป ใจยังรักและวาวอนรอเธอกลับมา
ฉันมีได้ทิ้งแมรี่เจนไว้ที่ห้องฮาวเวิร์ดหวังฉันก็กลัวว่าจะมองไม่ชัด ที่เธอพูดอาจจะดูไม่ดี
นี่ครับเขาได้มาแล้วครับ เรียบร้อยนะฮะ
แวะแวะหน่อย
พี่ดูก่อนเนี่ย คนน่ารักแบบเนี้ย พี่ถ่ายแฟนผมยังไงให้หน้าทุเรศแบบนี้วะ
เยอะ พี่ถ่ายแฟนผมยังไง มึงสองคนเป็นแฟนกัน จริงไหมเนี่ย
สวัสดีครับผมแจ็คแปบโฮอยากจะโดนอยากโดนช้อนแกง